สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วันหยุดนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Apinews ค่ะ ก็คือแอดกิฟเนี่ยเข้าใจหัวอกคนรอเนอะรอทั้งโซโล่ รอทั้ง collab กับ DJ Snake นะคะ ของน้องลิสของเราค่ะ แต่ล่าสุดนะคะก็เขาเรียกว่ามีคำขอค่ะ จากทีม Lisa ฝรั่งเศสนะคะ แต่เขาจะขอว่าอะไร เขาก็อยากวอนให้ทุกคนช่วยฟังกันนิดนึงวันนี้แอดก็เลยเอามาบอกต่อค่ะ เขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะ หยุดไปลุมถาม DJ Snake หรือว่าไปแบบทวีตถาม ดีเจงูกันแบบว่ากระหน่ำ summer sale ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อน้องค่ะ ก็เลยจะวอนขอว่า fanbase อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นมุมมองของทางทีม Lisa ค่ะ ที่เขาเชียร์น้องนะคะ เป็นทีมของทางฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เข้าใจแหละ บางทีหลายคนอาจจะแบบก็ดีเจงูอ่ะ นางเลื้อยไปเลื้อยมานะ โพสต์ลบโพสต์ลบแบบนี้มันก็หงุดหงิดนะคะ อยากได้ยินแบบว่าคำยืนยันอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่านางก็ทำท่าหงุดหงิดอยู่หลายเที่ยวหลายหนเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เข้าใจอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายอะนะคะ แฟนคลับก็เป็นคนรออะไรประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันดูจะไม่มีวี่แววเนาะ คือมันกริบเกินไปสำหรับทั้ง collab แล้วก็ทั้งโซโล่ด้วย มันก็เลยอาจจะทำให้หลายคนอารมณ์ขึ้นมาได้บ้างอะนะคะ อันนี้แอดก็เข้าใจแหละ ทางทีมฝรั่งเศสเขาก็บอกว่าการไปแบบเล่าหรือเล่าหรือแบบนี้ หรือว่าการเอาเรื่องราวของ DJ Snake นะคะ ใน Twitter มาอ้างไปอ้างมาแบบนี้ มันก็ทำให้ เกิดผลเสียต่อน้องค่ะ แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยดูแย่ไปด้วยอะนะคะ ก็ประมาณว่าถ้าไม่อยากทำลาย Lisa ก็อยากให้ทุกคนอดทนรออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งที่เห็นในทวีตเขาก็ ทวีตเป็น2ภาษาด้วยนะคะ มีภาษาฝรั่งเศสแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นการบอกข่าวสารค่ะ การ ระหว่างลิลลี่ในต่างประเทศนะคะ ซึ่งเขาก็รักแล้วก็ใส่ใจ Lisa จริงๆล่ะค่ะ เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยจำได้หรือเปล่าบรรยากาศเวลาน้องไปงานอินเตอร์เนี่ย โดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ น้องก็ชอบบรรยากาศที่นั่นมากๆเลย อยากจะกลับไปบ่อยๆนะคะ และน้องก็มีงานอยู่ที่นั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็เลยทำให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ก็ต้อนรับ Lisa ของเราเสมอมาด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องเป็นลูกรักเซลีนด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนนี้เป็นขวัญใจปารีสเลยทีเดียวค่ะ เขาก็เลยมีข่าวคราวเกี่ยวกับน้องลิซ่าเนี่ยออกมาพูดถึงเยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้แอดกิฟก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะคะ เป็นมุมมองของเขาเรียกว่าบ้าน fan base นะคะในต่างประเทศค่ะ เขาก็มีเรื่องราวประชาสัมพันธ์แบบแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้ก็มาบอกกันเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เดี๋ยวก็แหมเรารอลุ้นเลยว่าจะปล่อยตู้มออกมาเลยหรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวดีเจสเน็กเขาก็จะแอบมาโปรโมทมาหายหายไปไปแวบๆของเขาอีกหรือเปล่านะคะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันสมฉายาดีเจงูจริงๆค่ะ วันนี้มาเล่ากันประมาณนี้เดี๋ยววันนี้มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันตลอดทั้งวันค่ะ